วันนั้นเข้าห้องเก็บของมาก็เจอว่ามีอะไรติดกาวดักหนูอะค่ะ ก็เลยเอามาดูไม่ใช่หนูแต่เป็นตุ๊กแกค่ะ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเอาทิ้ง เอาทิ้งไปเลยเอาทิ้งทั้งถาดนั่นแหละ แล้วก็เห็นว่าเขายังไม่ตายก็เลยแบบสงสารเขา บอกว่าช่วยได้อยู่ เพื่อนก็บอกว่าช่วยไม่ได้หรอกแกะออกไม่ได้หรอกเหนียว ก็เลยเอาไปโพสต์ลงในกลุ่ม ว่าจะช่วยน้องยังไง เขาบอกว่าให้เอาน้ำมันพืช ชโลม เดี๋ยวก็หลุด ก็เลยลองทำอะค่ะ แล้วก็หลุด แล้วก็ค่อยๆเอาผ้าขนหนูซับไอ้กาวออกอีกทีหนึ่งอะค่ะ เอาเราไปปล่อยในห้องเก็บของอีกทีหนึ่ง ค่ะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่อยู่ค่ะ ประมาณ 2-3 นิ้วอะ ตัวใหญ่แล้วก็ดุด้วยค่ะ กัดเจ็บด้วยค่ะ ก็เลยให้เขากัดผ้าไว้เวลาตอนที่ดึงกาวออกค่ะ เขาจะได้ไม่งับมือเราค่ะ
ผีก้อย ของขวางอ่ะ
สงสารมันน่าจะช่วยได้แล้วอ่ะ
ถ้าปากมันจะออกไหนเดี๋ยวผมงับมือกะ
ต้องจับคอมันไง
ห้ามเอาเข้ามาในร้านนะ
โอเค เดี๋ยวอ้อมไปล่าง
เดี๋ยวอ้อมหลังร้าน
ฮะ
เดี๋ยวอ้อมร้านเข้าไปวะ
มันต้องเอาเข้ามาเอาไปปล่อยปุ้นเข้าของฟ้าเข้าพุ่นอ่ะ เดี๋ยวก็หล่นแหวกหน้านี่ เอาไปปล่อยเลย คุณ เสือชงมันถามมันไปปล่อยเลย
นี่มันเอาออกหมดเลยเอาไปปล่อย
กับจงนางเศร้าน่ะ
ไป ไปได้แล้ว ไป ลื่นหนอ ลื่นหนอ ลื่นหรอจ๋า บ๊ายบายนะ ห้ามติดอีกนะ ขี้เกียจช่วยแล้ว